ายเป็นอะไรแน่
ก็เป็นโรคคนแก่ตามภาษายายแล้วมันกินไม่ได้มันนอนไม่หลับแล้วมันก็สายแล้วมันก็สับแล้วมันก็วนแล้วมันก็วายเป็นเม็ดผดผื่นคันความดันต่ำสมองเสื่อมความจำก็มักจะลืมไวอีตอนเวลาหลับตาก็มักจะมองไม่เห็นเป็นไมเกรนปวดหัวซีกซ้าย เมื่อยหลังแล้วก็ปวดข้างหน้าเจ็บและสะบ้าปวดขาเจ็บไหล่ฮะกระดูกเปราะแล้วก็ฟันปวดแล้วก็เป็นประหลวดแล้วในลำไส้เช้าเย็นอาเจียนวิ่งเวียนหัวก็หน้ามืดตามัวทำเหมือนจะเป็นไข้เวลาจะกินนาลิ้นนะมันก็ก่อยกินอะไรก็ไม่อร่อยก็เลยไม่ค่อยจะกินอะไรไง โอ้ฉันกินได้แค่แกงส้มผักกระเฉดนะปลาไหลต้มเป็ดผัดเผ็ดปลากรายต้มยำปลาช่อนแกงบอนใส่หมู